ฉันอยากรู้คนเดียว เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ดูน้องจะเหนื่อย
ถ้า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 ตอบนี่จะ spoil เรื่องไหมอ่ะ
ไม่ไม่เป็นการอยากรู้ไหม อ่ะเล่านิดนึงเล่านิดนึง
คือ คือมันคือมันเป็นอุบัติเหตุที่มิกตกลงมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วครูก็รับรับ
พอแล้ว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 
อ๋อได้ได้ได้
สำหรับเรื่องต่อไปก็ไปดูใน Love Sick The Series
อ่าสำหรับฉากนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
แต่แต่แต่ไม่ได้พาไปข่มขืนแน่นอนไม่มีไม่มี
จริงอ่ะ
จริง
ยังไม่ดูละ
เอ้า อ๋อ
เธอเป็นอะไรนะ ฉันอยากให้พี่เปียกพี่สารมากำกับเธอมากเลยนะ
ใครอ่ะ
รู้จักไหม ไม่รู้จักหรอก ด่ากูแก่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใคร ตบหน้าตบหน้าตบหน้าอ๋อก็คือแบบ แต่ก่อนอ่ะเขาพี่เปียกพี่สารอ่ะเขาจะแบบตบจูบตบจูบเอะอะร้องนะได้ไหมที่ก้าวมาที่ระเบียงแซบ
ได้ครับ
ความรู้สึกเป็นไง
ติดครับ
ฉันไปทีไรไม่เห็นจะติดเลย
ก็ติดอ่ะ
อ่ะติดโอเคค่ะติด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 นะ
<laughs> ไม่เหมือนจะบอกว่าคนไป cast เยอะมากก็เลยตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ครับผม ก็ไปถึงก็ ก็ก็ cast แล้วก็คือคน cast ก็เยอะมากอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้หรือเปล่า
ตอนนั้นเปอร์เซ็นต์หวังไว้เยอะไหมว่าจะได้หรือเปล่า
แต่ว่า ไม่ไม่ค่อยหวังครับผมก็ทำทำให้เราทำทำให้เออถ้าเราทำให้เต็มที่ละกันเออแค่นั้นครับผม
อ่าอ่าอ่า แล้วถึงวันนี้ล่ะจากวันนั้นเป็นน้องมินธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
ครับ
วันนี้เป็นน้องมิน Love Sick สอง
โอ้
น้องมิก Love Sick สองความรู้สึกมันแตกต่างกันมากไหม
แตกต่างครับผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนแบบที่รู้จักแล้วก็รักเราเพิ่มขึ้นขนาดนี้
อื มใครรักมินนะขอเสียงให้มินชื่นใจหน่อยเร็ว เห็นไหม ต่อไปเนี้ย
โอ้
เวลามีอะไร เหนื่อยก็คิดถึงพวกเขาคนนี้ไว้แหละ อืม เราไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนะ
เดี๋ยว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 
ก็มีแฟนคลับไงโว้ย หรือเธอจะไม่อยู่กับเขา <laughs> ฉันคนหนึ่งแหละ ที่จะรักมินตลอดไป รักรักและสำหรับวันนี้ล่ะเป็นไงบ้าง งาน First Time TogetherwithMintday อ่าชื่องานเต็มๆไม่เคยได้ยินกัน
อ่ะอย่าอย่าลืมแฮชแท็กด้วยอย่าลืมแฮชแท็ก ด้วย
Hashtag Hashtag อะไรนะ
แฮชแท็กอะไรวะ
อ่ะเมื่อเช้าเพิ่งทวีตโวย
อ่าในขอขอขอเสียงแฮชแท็กหน่อย ขอขอแฮชแท็ก
ตามนั้น
เพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกัน
อ่าเพิ่งรู้ได้ข่าวว่าเมื่อเช้าจะไปทวิตไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มือลั่นมือลั่น
อ๋อมือลั่นมือลั่นมือลั่น อูแต่มือลั่นลั่นลั่นตลอดลั่นตลอดแล้ว
ลั่นไปกด favorite ด้วยนะ
อุตา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุตา เกลียดจนอ่ะสำหรับต่อไปอีนี่รู้อยากรู้เยอะแล้วได้เขียนคำถามกันไหม
อุ้ย
อุ้ย มินไม่รู้นะน้องมินไม่รู้นะจ๊ะว่าจะถามขอถามคำถามเลยค่ะเออจบได้ เหมือนกันหมดเอามาให้ฉันเธอถือไว้เธอถือไว้แล้วเธอส่งมาให้ฉัน ฉันขี้เกียจ จบจบฉันทำฉันว่าจบ ตึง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 คำถามแรกคำถามแรก
ถามดีๆนะ
เออน้องมินครับ
ครับ
ชีวิตจริง
ครับ
เหมือนกับมิกหรือเปล่า
โอ้
เหมือนยังไงโว้ย นิสัยอย่างเงี้ยเออนิสัยแบบ ขี้อ่อยอุ้ย เค Love Sick อ่อยทุกคนจ้ะ ตั้งแต่ตัวแม่กับตันแล้วค่ะ
ทำไมทำไมพลาดทิ้งพี่เขาแบบนั้นล่ะ
ก็เคสอะเคสเรื่องนี้ใครไม่อ่อยบ้างมีไหม
เราเรา
ตรงไหนไม่อ่อย อี พี ไหนมาบ้างแล้วมันไม่อ่อยบ้างวะ อ่อยแรงน้ำตามาตลอดอ้อยแออ้อยแอตลอดอ่ะเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมตอบคำถามเขาก่อนนิสัยแบบเนี้ย
การคือการการถ่ายทำเวลาอยู่อยู่หน้ากล้องเนี้ยเวลาต้องจะต้องเป็นมิกอะคือรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ตัวเองไงคือก็ตอบว่าไม่เหมือน
ไม่เหมือนเออ
ละกันครับอืม
น้องจริงๆแล้วน้องเป็นคนที่น่ารักกว่ามิกเยอะค่ะ
เหรอ
จริงไหม จริงไหม เออไม่ตอบให้มันกลับนะ อ่า next question next question เอาไม่สิฝากหน่อยไม่ได้หรอ แต่คิดที่มันเจ็บกันนะ มินรู้จักพี่ซีดีไหม ซีดีไหนวะถูกหวยเหรอถูกหวยหรือว่าอะไร ซีดีซีดีไหนคะ ซีดีเดอะสตาร์เหรอ ใช่ไหม รู้จักไหม
รู้รู้จักว่าเขาเป็นเดอะสตาร์แต่ส่วนตัวไม่รู้จักครับ
เจอที่โรงเรียนบ่อยหรือเปล่า
ไม่ไม่บ่อยครับผมทำเห็น
เอาไปงานมีซีดีเลยจ้ะใคร
อ้าว
มึงไปงานมีซีดีก่อนจ้ะคำถามคำถาม
ทำไมทำไมพูดแบบนั้นวะ
ก็งานมีนค่ะมึงซีดีโว้ย
เอ้ย
อ่าไปคำถามต่อไปค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเรายังมีคำว่ามินอยู่นะก็โอเคโอเคโอเค
อ่า
มินชอบไปเที่ยวที่ไหน
ก็ไปไปสยามครับผมไปไปบ่อยมาก
เอาไปไกลกว่านั้นสิอาไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
อ่า ชอบไปหัวหินครับ
ซ้ำรอยกับตันเนาะหัวหิน
เอา ใช่เหรอ
อืมเขาไปหัวหินกันกี่รอบแล้วในนิยายน่ะ
อ๋อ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 
อ่ะเออ คำถามต่อไปคำถามต่อไปเฮ้ยทำไมไม่ใส่คำถามแรงๆมาบ้างอ่ะ
เอา
อะไรเช่นแบบเออมินคิดยังไงกับพิธีกรคะ กูว่าไม่ออกงานนี้หรอกแน่ มินกินอะไร ทำไมน่ารักจังอ่ะ ก็ ก็อุ้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะมินกินกับอะไรก็อร่อย อุ้ย อุ้ยตั้มโอเค ขอเสียงขอเสียง ทีมตัวเล็กเลยค่ะทีมตัวเล็กทีมตัวเล็ก อะไรวะ นามินนามินนามิน
แล้วโอมิกล่ะครับ
คนเดียวกันไม่โวย Next question next question ค่ะหยิบมาฉันใช้ดาราคุมเนาะฉันใช้นักแสดงคุม อุ๊ยอันนี้มีสัมผัสแปลกๆสัมผัสแปลกๆ โอ๊ย นั่นไง นั่นไง มินครับคำถามนี้สิบคะแนนค่ะผมพูดเลย
ครับผม
บอกแล้วคำถามมันแรงจริงมือไม้สั่นไปหมดเลยค่ะ
รู้รู้สึกมีพลังงานบางอย่าง
อุ้ยรู้สึกพลังงานปลาดุกแข็งค่ะ น้องมินครับ
ครับ
เวลาเข้าฉากกับพี่ณ
ครับ
อย่าเพิ่งเดี๋ยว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  เอ๊ะทำไมยิ้มอย่างนั้น เขินจริงหรือแกล้งเขินครับ
ก็พูดอ๋ออ๋อในในฉากใช่ไหม
ใช่ในฉากในฉากเวลามองตากัน ไอ้นะเกาเกากันเกาให้กัน ใครคันก็เกา
เอาหน้ามาใกล้กันเอาปากมาใกล้กันอะไรอย่างงี้ก็เออมีส่วน่ไหมหรออ๋อ
ใช น้ำหลอดเดียวกันงี้
อืม
น้ำหลอดเดียวกันจริงไหม
จริงครับ
อุ้ย ทำไมหล่อนใจง่ายแบบนี้ล่ะลูก
อ่ะ
เขินไหมเขินจริงไหม
อ๋อ ก็ก็มันมันก็มีบ้างนะฮะ
อืม เจี๊ยบเจี๊ยบส่วนพิธภาไปอีกเจี๊ยบไปอีกเออคำถามต่อไปจะลูกคำถามต่อไป คำถามกลัวๆเลยกลัวๆกลัวๆก็เลยเออ ฉันจะบอกต่อไปนะคราวหน้าน่ะเธอมีอะไรอ่ะเธอเขียนมาเลยอยากรู้อะไรให้เขียนมาเลยเพราะฉันอ่านทุกคำถาม
จริงเหรอ
เอออุ้ยค่ะ
โป๊ะโป๊ะอันนี้เรียกโป๊ะ
ตึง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  น้องมินครับ
ครับ
เหมือนคำถามที่ถามไปแล้วอะ
ครับ
คำถามถ่ายซีนแรกรู้สึกยังไงบ้างจำซีนแรกได้ไหม
ซีนแรกเป็นซีนที่อยู่ในห้องวงโย อันนั้นคิวคิวแรกซีนแรกคือ คือแวบแวบกองออกไปเซเว่นแป๊บหนึ่งแล้วก็โดนด่า แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นซีนที่มิกมิกจะต้องไม่สบายอยู่ในห้องในในห้องซ้อมวงโยก่อนที่จะขึ้นไปเล่นดุริยางค์ก็พอโดนด่าปุ๊บก็พุ่มกับว่าเล่นดีมาก
เดี๋ยวก่อน เพราะโดนด่าจริง
เพราะโดนด่าจริง
น่าสลดจริงว่าแล้วทำไมตีบทแตกกระจายจ้ะ สำหรับคราวต่อไปรบกวนพี่หยวนด่าทุกครั้งค่ะต่อไปต่อไปลูก อ่า ทำไมมินถึงน่ารักไม่ตอบ ทำไมมินถึงน่ารัก เพราะอะไรเพราะอะไรตอบให้หน่อยคำถามเดิม
อืม
เพราะมินเป็นมินไงจ๊ะ คำถามนี้ต่อเนื่องจาก วี ที อาร์ นะคะ
อ๋อ
ได้ข่าได้ข่าวว่าน้องมินเป็นคนรักสัตว์
อ๋อใช่ครับใช่ครับรักมากครับผม
แล้วก็เลิกกลัวหมาหรือยัง เลิกกลัวหมาหรือยัง
อืมสั้นๆเลิกกลัวหมาแล้วยัง
ใช่ เออครับหรือหมา
เออ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละเออ
เลิกกลัวหรือยังคะลูก จะต้องตอบอะไรอีกเนาะในคลิปวิ่ง
ทำไมมองแบบนั้นวะ ก็ก็คือคือคือหมาบ้านในโป้อะมันเป็นมันเป็นหมาตัวใหญ่ไงไซบีเรียนฮัสกี้แล้วคือแม่งแบบแม่งเห่ามันมันคือมันเห่าเห่าใส่คือไอโป้สั่งให้มันเห่า พูดความจริงนี่พูดความจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออจ้าจ้าจ้า
แล้วมันเห่าแต่ว่าพอไปบ้านในโอ๊ตเนี่ยมีหมาตัวเล็กๆอะครับก็ก็ก็ชอบอุ้มมันแต่พออุ้มอุ้มไปอุ้มมามีคนบอกว่าอุ้มผิดวิธีหลังๆเวลาเจอมันหมาบ้านในโอ๊ตอะเจอหมามินก็จะไล่กัดครับผม
เพราะฉะนั้นเลิกกลัวหรือยัง
ก็ รักสัตว์แต่สัตว์ไม่รักครับ
วันนี้พี่เป็นนางเงือกนะพี่รักมิน อุ้ยตาย พวกเธอเกลียดฉันกันใช่อุ้ยทำไมจบคำถามเองก่อน
อ่า
ลืมเลย เมื่อคืนไม่ได้นอนลูกตาลูกตาลูก เอออันนี้สองคำถามสุดท้ายนะเราจะเข้ากิจกรรมกันต่อไปแล้ว คำถามนี้ คำถามเดิมอ่ะ ทำไมน่ารัก เปลี่ยนเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะมันน่ารักเหรอสำหรับฉันมันหล่อนั่นอ่ะ จริงๆไม่เคยเห็นมันน่ารักเลยพอน่ารักปุ๊บเบี้ยนทันทีจ้ะ
เอา เอา
เออ เวลาน่ะ เวลาทำไมต้องเดี๋ยวนี้ทำไมโอมิกเยอะมากเลยนะ เออทำไมเออะโอมิกโอมิกโอมิก พี่มินน้องมินน้องมินคะ
ครับ
น้องมินคิดว่าซีซั่นสามโอมิกจะร้อนแรงกว่านี้ไหมคะ ในความคิดในความคิดเฉยๆก็ยังไม่ได้ถ่ายจะรู้ไหมวะ
อ๋ออ๋อในความคิดเหรอครับ บทยังไม่เห็นเลย
บทยังไม่เห็นเอาความคิดเป็นไงบ้างหลังจากที่ถ่ายไป
คิด ที่ถามว่ามันมันมันร้อนแรงกว่าเดิมไหมอันนี้อันนี้ยังอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ถามว่าเข้มข้นกว่าเดิมไหมบอก คือก็ก็คิดว่าเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอน
เออ เมื่อวานมีไหมเมื่อวานฉันยังไม่ได้ดูเลยอะ
โอ้
มีน้องมินไหม วัน
มีปะ ว้า
ทำไมพวกวันนี้ล่ะมีไหมตัวอย่าง มีฉากไหนมีฉากไหน อ๋อ น้องกาย น้องกายใครเมนน้องกายก่อนเดี๋ยวก่อน ใครมีเมนน้องกายไหม หืม
สสวัสดีครับ
เออ inner มาเต็มจ้ะ โอมิกโอมิกกายจ้ะโอมิกกายเออ เนี่ยโอมิกอีกแล้ว โอมิกเลียวจริงๆใช่ไหม
ถ้ามีโอมีคำถามเดียวจะโทรหาพี่นะ
โอ๊ย โอมิกเลียวไหมเดี๋ยวโอมิกเลียวไหมก่อนเร็ว เร็ว
ถ้า
กลับมารอเลยคำถามสุดท้ายแล้ว ฉันจะรู้ซิว่าโทรหาพี่นะเป็นยังไง
ถ้าถามว่าโอมโอมกับมิกอะเลียวไหมเลียวครับ
เออ
แต่แต่นะมิน
แล้ว
ไม่บอก
เออ คำถามสุดท้าย เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลย เอาโทรศัพท์มาดูว่ากี่โมง
อ๋อ
คำถามคือชอบสัตว์อะไรมากที่สุด มาแล้วต้องกลัวขนาดนั้น
คือเออคือจะบอกว่า วี ที อาร์ ตะกี้คลิปดีมาคือเป็นเซอร์ไพรส์ทางจากทางทีมงานครับผม คือเซอร์ไพรส์
หยาบลูกหยาบค่ะ ไอ้ตะกี้คำถามว่าอะไรนะ
ถามว่ารักสัตว์
รักสัตว์ไหมใช่ไหมวะ
รักสัตว์อะไรเออ
รักสัตว์อะไรเออนางเงือกไหมนางเงือกเจอตัวตัวเลือก อุ้ย มองแรงใส่ใส่น้องค่ะ
คือคือคือก็รักนางเงือกทุกตัวยกเว้นตัวเนี้ย
ทำไมทุกคนดูสะใจอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
เธอต้องเข้าข้างฉันสิ เรื่องของเธอ
เอา
เกลียดอ่ะ
เอา
ไปละ
ชอบชอบเป็นปลาทองครับเพราะมันไม่มีพิษมีภัยกัดเราไม่ได้
อุ้ยปลาทอง เธอรู้ไหมปลาทองคือคำหยาบของห้องนี้ และแฟนคลับ Love Sick ทุกคน
อ้าว
จริงๆไม่ไม่ไม่
คืนนี้กูจะโดนปิดทวิตไหมเนี่ย
ไม่มันมีประเด็นคือซีซั่นหนึ่ง
อ่าครับ
เวลาเขาจะดึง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  เออปลาทองก็จะมา สำหรับ อี พี นี้โอมกับมิกก็น่าจะมีไหมปลาทองถ่ายเวลาถ่ายมีปลาทองไหม
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีโอเคดีแล้วจ้ะ
เอ๊ะแต่แต่แต่ว่าล่าสุดปลาทองที่หลายๆคนไม่ชอบก็ตายไปแล้วนะ
ก็ตอนแรกถ่ายปลาทองแล้วก็สุดท้ายก็สวปไปจิดึมจิดึมเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ่า
อ่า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 พอหอมปากหอมคอเนาะสำหรับช่วงตอบคำถาม
ครับ
ตาช่วงต่อไป ในเมื่อเธอเกลียดฉันขนาดนี้แล้ว
ล้อเล่น
อุ้ย แต่มันเป็นหน้าที่ที่ฉันที่ต้องไปเพราะว่าวันนี้น้องมินมีโชว์เล็กๆน้อยๆน้องมินเตรียมตัว หนักและนานมากสำหรับโชว์ชุดนี้ เอาเอาเก้าอี้เก็บก่อนเอาเก้าอี้เก็บก่อนเอาเก้าอี้เก็บก่อนน้องมินจ๋าสบายอ๋อตายตายคุณ